เอา โอ้ย เดี๋ยวอุ้ย โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับขอโทษที่ขัดจังหวะนะครับเอ๊ะเดี๋ยวพี่โก้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับโกครับ
พี่โก้อะไรนะฮะ
โกท่าน้ำนนท์ครับโกท่าน้ำนนท์ครับ
พี่โก้ท่าน้ำนนท์ผมจำได้โอ้โหดีใจมากเลยนะฮะที่มาอุดหนุนเป็นแขกในร้านผมวันนี้เอาแล้วนี่คือน้องเมย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะน้องเมย์หน้าเปลี่ยนค่ะ
เฮ้ยก็มีแต่น้องเมย์หน้าเป็ด
อ๋อหนูเปลี่ยนทุกซีซั่นค่ะพี่
อุ้ยน่ารักจะเปลี่ยนซีซั่นไหนมาหน้าไหนก็สวยเหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยว่าแต่ว่าเอาแล้วพี่โก้ไปเจอกับน้องเมย์ได้ยังไงเนี่ย
พอดี วันหนึ่งผมไปเที่ยวสวนลุม
สวนลุมไอพี่ไปทำอะไรแถวนั้นฮะ
ใช่ ผมไปออกกำลังกายครับ
อ๋อไปวิ่งออกกำลังกาย <laughs> เอาแล้วน้องเมย์ไปเจอพี่โก้ยังไงฮะ
หนูก็ไปวิ่งค่ะ
ไปวิ่งออกกำลังกาย
ไปวิ่งหาแข